สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตสต็อกของ Toyota Fortuner เข้าใหม่ให้ชมกันนะครับ วันนี้วันที่ 17 ธันวาคมนะครับผมพามาดูกันเลยนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ ชอบตัวไหนหาตัวไหนกันอยู่นะครับ จับจองได้เลยนะครับ รับรองว่าทั้ง 3 คันนี้คัดมาเฉพาะเกรดพรีเมียมเท่านั้นนะครับ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆเลยนะครับ ว่าแล้วอย่าให้เสียเวลามาดูกันเลยว่ามีตัวไหนบ้างนะ แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาลุยกันเลยนะครับ ไม่ให้เสียเวลาเริ่มที่คันแรกกันเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวสีน้ำตาล limited หายากด้วยนะครับ กับ Toyota Fortuner รุ่น 2.8V Sigma 4 นะครับ ตัวนี้เป็นโฉมปี 2015 จดปี 16 นะครับ เลขไมล์ 120,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาค่าตัวคันนี้เพียงแค่ 889,000 บาท สีน้ำตาล limited ตัวนี้ต้องบอกว่าโตโยต้าเนี่ยเขาผลิตแค่ตามออเดอร์นะ เดี๋ยวพาดูเนื้อสีนี่ฝั่งนี้เห็นชัดเลยแสงมันเข้าพอดี นี่เนื้อสีได้แบบนี้เลยพี่ชาย สภาพกริบๆเป็นตัวสีน้ำตาลหายากนะ ตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยมีนะครับตลาดมือ 2 ใครหาสีน้ำตาลอยู่นะ ต้องรีบจัดรีบจองดูข้างในเลยนี่นะครับ 2.8 Sigma 4 ตัวนี้ภายในเป็นโทนสีเบจนะครับ เบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะครับ หน้าจอกล้องหลัง Navigator มาครบหมดเลยพวงมาลัย multifunction นะครับ รุ่นนี้มาครบหมดนะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ ปรับเป็น drive mode ก็ได้นะครับ มีระบบเกียร์ที่เป็นตัวเกียร์ manual ก็ปรับใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เกียร์ 7 speed ด้วยนะครับพี่ชาย เดี๋ยวมาดูหลังกันต่อนะครับ พูดแล้วเมื่อกี้ลิ้นสรวนมาดูกันต่อเลยนี่ ข้างในเห็นไหมครับ สภาพกริบๆกว้างๆอย่างนี้ครับ เบาะเต็มๆฟูๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดนะครับ สวยเดิมพร้อมใช้งานเลยนะฮะด้านหลังมาดูกันด้วยนะครับ พาดูแบบกริบๆไปเลยนะครับ เน้นเนื้อเนื้อนะฮะ วันนี้เน้นเนื้อเนื้อน้ำไม่ต้องครับ ชอบคันไหนจัดคันนั้นได้เลย นี่ด้านหลังนะฮะ กว้างขวางแบบนี้นะครับ สภาพสมบูรณ์นะ แอร์3แถวนะครับ หลังคาไม่มีฉีกขาดนะครับผม สภาพพร้อมใช้งานเลยนะฮะ คันนี้นะครับ ค่าตัวของเขานะครับ เพียงแค่ 889,000 บาทนะครับนี่อัปเดตนะวันนี้นะครับ 17 ธันวาคมนะครับ ออกรถตอนนี้นะฮะ ผ่อนปีหน้านะพี่ชาย เอาไปใช้ก่อน ขับกลับบ้านไปก่อนนะฮะ ผ่อนอีกทีก็นู่นอ่ะกุมภานู่นน่ะ กุมภามีนานู่นน่ะว่ากันไปเลยนะครับ นี่เห็นไหมสภาพกริบๆแบบนี้เบาะไฟฟ้ามาครบนะครับ สภาพสมบูรณ์เลยนะ ไม่สมบุกสมบันเลขไมล์ดูเลยนี่ 123,000 โลนะครับคันนี้ใครชอบนะสีน้ำตาล อย่ารอช้านะ อย่ารอช้า ต้องจัดแล้วนะกับคันนี้นะครับ 2.8 Sigma 4 นะครับ 4 Wheel ในปี 15.16 นะครับ คันต่อมาเลยไม่ให้เสียเวลานะครับ กับสีเงินนะครับที่ดูแลง่ายๆนะครับ ใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเช็ดเวลาล้างนะ สีนี้แหละนะครับ ตอบโจทย์แน่นอนกับ Toyota Fortuner คันนี้เลยนะครับ รุ่น 2.4V ขับ 2 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change ในโฉมปี 2018 ซะด้วยนะครับ ตัว Minor Change นี่เพิ่มอะไรมาบ้างก็ 1 เลยนะฮะ เป็นไฟตัดหมอก LED แล้ว 2 ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อด้วยนะครับ 3 ก็คือเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า 4 ก็คือฝาท้ายไฟฟ้าแบบ Gen 2 นะครับ ขึ้นลงได้ smooth ขึ้นเงียบกว่าเดิมด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโฉมปี 18 ด้วยนะครับ ราคาค่าตัวของเขานะครับ จากเดิมขายอยู่ 959,000 บาท คันนี้ปรับลงมาแล้วนะครับ ลงมา 60,000 เลยพี่ชาย เอาไปเลยเพียงแค่ 899 พอ 899,000 บาทเอาไปเลยกับคันนี้ มาดูของกันได้อะไรบ้างเนี่ยเห็นไหมสภาพกริบไฟหน้าเดิมหมดนะครับ กระจังหน้าโครเมียมนี่มาครบ ไฟตัดหมอกนี่อย่างที่บอกไปเลย LED เรียบร้อยนะล้อแม็กแท้โรงงานสภาพกริบนะครับนี่คันนี้ยังไม่ติดฟิล์มมาให้นะ แต่ว่าใครออกคันนี้เลือกเปอร์เซ็นต์มาเดี๋ยวแถมให้ ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะครับ นี่ เบ้าโครเมียมแบบนี้มาครบดูสภาพภายในนะครับ ตัว 2.4V นี่จะต่างกับตัว 2.8 นะ ของเขาจะเป็นโทนสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะครับ เบาะของเขานี่เป็นไฟฟ้าคู่หน้าแล้วนะครับ ปรับได้ 8 ทิศทาง คันนี้มีรอยยับรอยย่นบ้างครับ ตรงเบาะเล็กน้อยครับตำหนิแค่ตรงนี้จริง ๆ ที่เหลือเนี่ยไล่ดูเลยกริบจริงๆครับพี่ชาย พร้อมใช้งานเบาะฟูๆตึงๆแบบนี้นะครับอ่ะดูเลยนี่ drive mode นะครับ เกียร์ออโต้เนี่ยระบบเดียวกันหมดเลยคันเมื่อกี้นะหน้าจอกล้องหลัง Navigator แอร์ออโต้นี่มาครบหมดนะฮะ multifunction นี่ก็มาเหมือนกันนะครับอ่ะเลขไมล์เดี๋ยวโชว์เลขไมล์กันหน่อย นะครับอ่ะสวิตช์เปิดสวิตช์หน่อยนึงนะครับ นี่ครับดูเลยนะ กดสวิตช์ทีนึง152,950 โลนะณปัจจุบันนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมประวัติศูนย์นะคันนี้รถมือเดียวนะพี่ชายนะครับสีบรอนซ์เงินเนี่ยดูแลง่ายเลยนะครับหน้าฝนไม่ต้องรีบเช็ดไม่ต้องรีบล้างนะมันดูไม่ค่อยเลอะนะครับด้านบนหลังคา clean clean สวยๆอย่างนี้เลยนะฮะนี่ได้แบบนี้กริบๆนะครับเบาะตึงๆฟูๆเบาะเดิมๆไปเลยพี่ชายนะครับคิ้วโครเมียมนี่มารอบคันนะไฟท้าย light guiding มาครบหมดนะคิ้วโครเมียมกระจังตัวข้างหลังก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะเนี่ยเห็นไหมโลโก้ Fortuner เป็นโครเมียมเงาๆส่องกระจกส่องทาแป้งได้เลยอ่ะดูข้างหลังกันต่อนี่เห็นไหม สภาพกริบๆแบบนี้นะเบาะพับขึ้นนี่แอร์3แถวนี่สมบูรณ์แบบทั้งหมดนะถัดทงถัดท้ายมีให้ครบหมดเลยนะครับมุมกว้างของเขานี่หน้าตาอย่างนี้นะครับเห็นไหมจะต่างกับตัว 2.8 ของ 2.8 จะเป็นโทนสีน้ำตาลน้ำตาลอ่อนตัว 2.4 เป็นสีน้ำตาลเข้มนะเบาะจะต่างกันนะครับอ่ะนี่คันนี้พี่ชายเอาไปเลยเพียงแค่ 899,000 บาทนะครับเอาไปขับกลับบ้านปีใหม่เท่ๆนะฮะรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับนั่งสบายนะครับขับง่ายๆช่วงล่างดีนะครับเครื่องยนต์ก็ถึกทนซะด้วยนะครับเครื่อง 2.4 GD ตัวนี้นะครับแรงบิดสูงในรอบต่ำนะขับกลับบ้านต่างจังหวัดนี่บางทีถึงแล้วยังไม่รู้ตัวเลยเอ้าถึงแล้วเหรอโหแป๊บเดียวเองนะตัวนี้กำลังเครื่องเขาไว้ใจได้เลยนะครับอ่ะผ่านมาได้อีกหนึ่งคันนะครับกับ Fortuner 2.4V ขับ 2 โฉมปี 18 ตัวไม่ได้ใช้คันนี้เลขไมล์ 150,000 เอาไปเลย 899,000 บาทนะครับเดินทางมาถึงคันสุดท้ายแล้วนะฮะบอกแล้วมาอย่างรวดเร็วเน้นเนื้อเนื้อเลยนะไม่ต้องนี่เลยกับคันนี้นะฮะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นไฮไลท์ของเราไฮไลท์แบบไฮไลท์อีกทีเลยกับ Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 คันนี้ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับสีนี้นี่ก็หายากเหมือนกันนะครับที่สำคัญนะจุดขายคันนี้เลยนะครับเลขไมล์ 29,000 นะครับ Fortuner 2.4V ขับ 2 คันนี้ปี 18 เลขไมล์ 29,000 กิโลเท่านั้นรถมือเดียวประวัติศูนย์นะครับไมล์ 29,000 หาที่ไหนนะครับคันนี้ให้สิทธิ์คนจองก่อนเลยนะครับมีคันเดียวสีเทาก็มีคันเดียวแล้วคันนี้ไมล์น้อยสุดในร้านแล้วลูกค้า 29,000 ไมล์แท้ประวัติศูนย์เลยมาดูของกันนี่เห็นไหม นะครับสภาพของเขานี่สวยเดิมหมดนะครับรถใช้งานน้อยบอกแล้ววิ่ง 29,000 จะเยินได้ยังไงนะครับนี่ดูเหลี่ยมดูคิ้วของเขานี่เห็นไหมเดิมหมดนะครับรถสีเดิมสีเต็มนะฮะคันนี้ติดฟิล์มให้เสร็จสรรพนะครับตัวนี้อยู่ที่ 60% รอบคันนะครับมาดูกันต่อนะฮะนี่เบ้ามือจับโครเมียม smart keyless มาครบนะครับตัวนี้ก็เป็นตัว minor change แล้วนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาครบแล้วไฟตัดหมอก LED มาครบแล้วดิสเบรก4ล้อมาครบแล้วนะครับนี่เห็นไหมฮะเบาะปรับ8ทิศทางนะแล้วก็ดูคันนี้เลยเห็นไหม เบาะเนี่ยบอกแล้ววิ่ง 29,000 ดูรู้เลยว่าเบาะเนี่ยไม่ยับไม่ย่นไม่เยินเลยนี่สภาพได้แบบนี้กริบๆนะครับ เบาะเดิมโรงงานนะพี่ชายโทนสีน้ำตาลเข้มเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับออปชั่นเหมือนกันครับมี drive mode นะครับแอร์เกียร์ออโต้แอร์ออโต้มาครบหมดเดี๋ยวเปิดสวิตช์โชว์บ้างดีกว่าคันนี้นะครับนี่เอากุญแจเป็นงี้นี่กุญแจเป็นงี้นะครับเป็น smart keyless ด้วย เปิด push start สัก2ทีโชว์ความสว่างไสวของเขาซะหน่อย ดูเลขไมล์เลยนี่พี่ชาย 29,167 กิโลบอกเลยว่าอย่างน้อย ถ้าไม่เชื่อเอาไมล์แท้เอาไปเช็คศูนย์ได้เลยนะครับผมเช็คมาแล้วนะครับคันนี้ผมให้สิทธิ์คนจองก่อนเลยนะบางคนมัวแต่เช็คนี่ไม่เชื่อผมนะไปแล้วนะแล้วผมเชื่อว่าถ้าคันนี้ติดจองเนี่ยนะครับรอไปเถอะผมเชื่อว่าไม่หลุดจองหรอกมันเคยมีคันหนึ่งที่เป็นสีขาวมุกไม้ 15,000 ผมลงคลิปแค่วันเดียวเองลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนะครับซื้อสดกลับบ้านไปเลยนะครับอีกวันหนึ่งลูกค้าว่าเดี๋ยวเก็บรถไว้พี่ก่อนนะเดี๋ยวพี่เข้าไปดูเผยอีกทีดูอะไรแล้วรถไปแล้วนะพี่ชายไม่ทันแล้วนะครับนี่มาอีกแล้วนะครับคันนี้ไมล์ 29,000 เท่านั้นสภาพกริบแอร์3แถวมาครบนะครับตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลด้วยนะแถว2นี่ปรับออโต้มาให้ครบหมดเลยนะครับสภาพนี้เลยนี่ บอกแล้วนี่ดูไฟทงไฟท้ายของเขานี่สวยๆโลโก้โครเมียมเงาๆนะครับวิ่ง 29,000 อ่ะพี่ชายเหมือนซื้อป้ายแดงอ่ะราคาไม่ถึงล้านเลยได้รถครอบครัว7ที่นั่งไปขับปีใหม่ๆเลยนะครับไม่น้อยๆที่สำคัญเนี่ย Fortuner สีนี้เนี่ยสีเทาเนี่ยนะครับตลาดมือ2นี่สภาพเกรด A นี่ก็หายากแล้วนะปกติขาวมุกว่ายากแล้วไอ้สีนี้นี่ยากกว่าอีกนะครับผมบอกแล้วว่ามาเฉพาะเกรด A เกรดพรีเมียมเท่านั้นนะครับนี่ทั้งหมดนี้นะครับออกรถตอนนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะเอาไปวิ่งก่อนเอาไปใช้งานกันก่อนนะครับยังไม่ต้องรีบผ่อนเด็ดได้ผ่อนอยู่แล้วใช้ไปก่อนเลยนะครับขับกลับบ้านปีใหม่ขับกลับต่างจังหวัดนะครับเอาไปใช้งานในบ้านในครอบครัวนะครับใครที่กำลังหารถครอบครัวสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้งานนะครับ Toyota Fortuner เป็นรถที่ราคาอนาคตไม่ตกแน่นอนและที่สำคัญนะครับ แบรนด์ Toyota เนี่ยขึ้นชื่อเลยเรื่องหนึ่งเลยศูนย์บริการเยอะอะไหล่หาง่ายอะไหล่ถูกระบบไม่ซับซ้อนนะครับช่างที่ไหนจังหวัดไหนก็ซ่อมเป็นเผื่อไปอุบัติเหตุที่ต่างจังหวัดนะครับเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเราก็ไม่รู้เหมือนกันช่างที่ไหนก็ซ่อมได้นะแบรนด์ Toyota นะครับเอาไปใช้เลยนะกับ Toyota Fortuner นะครับทั้ง3คันนี้ชอบคันไหนจับจองคันนั้นนะครับโทรมาเลยที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับ 083-824-6569 นะครับเบอร์นี้เบอร์เดียว add ไลน์ได้เลยนะครับมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับหรือว่าใครต้องการรับชมรถจริงไม่เชื่อสายตาตัวเองในคลิปนี้นะโทรมานัดวันเวลาเข้ามาได้เลยนะครับเราอยู่ที่สนุกคานะครับรถอยู่ที่สนุกคา ถนนร่มเกล้านะครับแขวงเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับเราเปิดบริการทุกวันนะครับโทรมาเลยจะเข้ามาวันไหนนะครับเดี๋ยวพาชมพาลองขับนะครับหรือว่าใครเห็นคลิปนี้แล้ว รู้สึกว่ามันถูกใจซะเหลือเกิน ทนไม่ไหวแล้วก็อย่ารอช้าครับโทรมาจับมาจองได้เลยนะครับให้สิทธิ์คนจองก่อนเลยนะครับขออนุญาตไม่ล็อกรถนะครับโดยที่ยังไม่จองนะครับทั้ง 3 คันนี้นะครับบอกเลยนะว่า กริบกริบเกรดพรีเมียมทุกคันแน่นอนไม่ผิดหวังนะครับ คุ้มกับทุกบาททุกสตางค์ของลูกค้าแน่นอนนะครับ จองให้ทันก็พอนะครับ จองให้ทันเลยกับ 3 คันนี้นะครับ วันนี้หวังว่าครบถ้วนแล้วบอกแล้วมาแค่เนื้อๆนะครับ ไม่มีน้ำเลยสนใจอย่ารอช้านะครับ ติดต่อกลับมาด่วนเลยนะครับ เบอร์ข้างล่างนี้ครับ 0838246569 ครับทุกคน